สวัสดีครับทุกคน พาชมบรรยากาศครับจะเอาหนูมาปล่อยทุกคน โอ้ ติ้งดิง เอาหนูมาปล่อย ติ้งดิงติ้งดิง ติ้งดิง ไม่ลงไม่ลงไม่ลง ไม่ลง ฮ่าฮ่าฮ่า ไปเข้าป่าไป เข้าป่าไปเลย เอาไม่เข้าป่าไปทุกคน ยังงงงง ไปเข้าป่าเข้าป่า ดิ้ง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  มุดอย่างเดียวทุกคน มุดอย่างเดียว นะ แผล ปล่อยหนูทุกคน ปล่อยหนูเข้าป่า วันที่ยี่สิบแปดเดือนธันวาคมทุกคน อากาศครับบรรยากาศ ที่ยี่สิบแปดเดือนธันวาคม มาชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บรรยากาศตลาดรถส่งท้ายปีเก่า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคน รถช่างตัก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ